今日はまったり雑談しようって思ってます。後ろ。え、何？え、あれ？
อืมเอียง
<laughs> なんもないじゃん。びっくりした。
<laughs> โดนจนได้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ Scary หรือว่า Creepy TikTok เอ ไอ เนี่ยเปิดคลิปมาก็ดูน่ากลัวไปงั้นแหละ เชื่อปะดูไปดูมาเดี๋ยว TikTok อะเนาะ โอเค จะเป็นยังไง ไป
怪しいね、これ。
อ๋อโอเค โซล่าโซล่า เอ ไอ
怪しいね、これ。
เอาซ้ำซ้ำอีกอ่ะบอกแล้วนะครับว่ามันนั่นแหละ <laughs> มันอีหยังเดสกา
みんな見えてる？閉店後のモールだよ。めっちゃ静か。こっちマネキンめっちゃいる。
ไม่ได้คิดอะ
ほら、食ってみよう。やめなって。えええ、まだちょっと待って、顔が。
ทำไมนึกถึงอีกเกมเกมหนึ่งเลยวะ เกมอะไรวะเนี่ย Subway Number แปดหรือเปล่า ในคอมเมนต์บอก Slender Man <laughs> อ้าวดูได้ไหมเนี่ยอืม
If you're happy and you know just say nya.
อืมโอเค อันนี้ creepy ละ ไม่ใช่แค่ creepy อันนี้ weird อันนี้ weird ละเอออย่างวะ อย่าบอกว่าทุบ เออ ขึ้นมาเป็นยายแกอ้าวไม่ใช่ไอไม่รู้ลง YouTube ได้ไหมเนี่ย ใครขอหัวข้อนี้มาวะเนี่ย Weird เอ ไอ กับ Creepy เอ ไอ เนี่ย โอเค อยากได้หัวข้อใหม่อะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์ไปข้างล่างได้หืมอ่ะของคนไทยหรือเปล่า โอเค เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมตอนที่ทำงานโรงพยาบาลก็เห็นออกบ่อย ไม่ว่าจะเป็นรถเข็น ไม่ว่าจะเป็นเตียง หรือว่าจู่ๆก็มีคนไปนอนอยู่บนนี่ครับ บนเตียงที่เขาไว้ใส่อ่าคนไข้ฉุกเฉินที่อยู่หน้าตึกอะสรุปคือแม่บ้าน หนาวนะครับ ก็เลยไปนอนบนนั้น <laughs> มีแต่คนถามว่าของจริงไหม ของจริงไหมเนี่ย ฉันเชื่อค่ะ เพราะเจอ เอ่อ เจอกับตัวแล้ว ตั้งสติและอุทิศส่วนกุศลโอเค ชื่อช่องเขาชื่อว่า What เอ ไอ เอ็ม ส่องสักหน่อยไหม โอเค เครดิตที่ช่อง What เอ ไอ เอ็ม นะครับ
ฮัลโหลครับพี่ พี่ปักหมุดถูกปะครับพี่ฮัลโหลครับพี่พี่ฮัลโหลครับพี่
ไรเดอร์ โอเค แล้วแล้วก็
หมุดถูกปะครับพี่ฮัลโหลครับพี่พี่
แล้วก็จบแค่ห้าวิเนี่ยนะ อ่า ไม่มีเงาซะด้วย สยมศักดิ์มาทำอะไรลูก หรือว่าเป็นไอแดงวะ กูมาเนี่ยอ้าวลอดรั้วได้ด้วย ทะลุรั้วสิ โอเคทำไมคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าประสิทธิ์โชควะ ประสิทธิ์โชคคือใครอ่ะ เออเย่
โอ้ย ตายละอย่าอย่ามองมันพระเจ้า
เออแค่คำพูดก็รู้อ่าอ่าอันนี้ไม่เนียนละไม่เนียนละ คุณยายไม่ปวดคอหรือวะเขามีแต่ยายสปีดวิ่งไล่รถนี่ครับอันนี้รถวิ่งไล่ถ่ายยายสปีด
本当に絵みたいだね、すごい。
อ๋อ
見て、すごくない？本当に穴みたい。
แล้วก็หล่นเออ อ่าอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างน่าจะได้ผลมันจะมีอยู่มีมีมหนึ่งไม่รู้ว่ามีมหรือว่าของจริงนะครับเขาไปวาดกำแพงอ่ะ แล้วให้เป็นเหมือนอุโมงค์เข้าไปแล้วรถแม่งเข้าไปชนจริง อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะครับแต่มันเป็นมีมอะนะ โอเคอันนี้จำเอา โอ้ ถ้าคุณมีแฟนตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย คุณจะว่ายังไง แน่นอนละมันเป็น เอ ไอ ชื่อคลิปก็บอกว่า เอ ไอ นี่หว่า
鈴木がボールを受けました。見上げるようなディフェンス、どうする。
うわ、ワンドリブルからそのまま。
ダンク、
โอเคโอเค
圧倒的です。さんメートルの高さ、これでリードはじゅってん。
เริ่มไม่เหมือนคนแล้วอ่ะ
鈴木がボールを受けました。見上げるようなディフェンス、どうする。
มันเหมือนอะไรแล้วอ่ะ
うわ、ワンドリブルからそのまま。
ダンク、
เหมือนอะไร
圧倒的です。さんメートルの高さ、これでリードは。
รู้ใช่ไหมว่าเหมือนอะไร อ่ะนั่นแหละเหมือนอันนั้นแหละ
何これめっちゃリアルじゃない？すごいね、作り物って思えない。誰が
อ๋อ อ๋อ
何これめっちゃリアルじゃない？すごいね、作り物って思えない。誰が
เรื่องของอาจารย์อิโต้จุนจิใช่ปะ ลูกโป่งหัวคนเฮ้ยอันนี้น่าน่าสนใจอยู่นะ เนี่ย ดูอะไรมาปั๊บมันก็น่าสนใจไปหมดเลยอะน่าทำอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดนะวันหนึ่งมันจะมีอีลูกโป่งหัวคนเนี่ยลอยไปลอยมาเนี่ยครับอยู่เต็มแบบว่าเต็มท้องฟ้าเลยแต่ไม่ได้เหมือนในคลิปนี้นะก็คือ มันจะมีลูกโป่งหัวเราอยู่นี่ครับลอยไปลอยมาแล้วอีลูกโป่งเนี่ย ก็พยายามจะมาเอา เราขึ้นไป ถ้าเราพยายามจะยิงมัน หัวมันจะแฟบเนี่ยลูกโป่งจะแฟบแล้วหัวเราก็จะแฟบด้วย เฮ้ยน่าสนใจเว้ย ลูกโป่งหัวมนุษย์เงินหรือ
ほら、見てて。
อืมดูนี่สิ
あ、やめない、怒られるって。
เอาแข็ง
これ、はるか
อย่าบอกว่าแตก
はるか。ほら、見てて。えい。
เอ้า อีกรอบหนึ่ง
ちょ、やめない、怒られるって。
โอเค
もう一回。えい。
อ๋อ กลายเป็นเสาเหรอ สีก็เปลี่ยนกลายเป็นเสาแต่มีแต่คนบอกว่า Silent Hill F แล้วก็ถามว่ามัน เอ ไอ ใช่ไหม ช่องเขาชื่อว่า เอ ไอ Horror ไนน์ <laughs> เอ ไอ อยู่แล้ว
どれどれ。うわ、真っ暗だね。
ผมแปลกใจตรงที่เจไม่วิ่งหนีเจเห็นเพื่อนโดนดูดเข้าไปในหม้อแล้วเจแบบ
ねえ、あ、見て、カレー残ってる。
ไหลต่ออะอะไรวะอะไรวะ
本当だ。冷たそう。どれどれ。うわ。
ขายอะไรครับ
อืมแล้ว แล้วไง ยาย ขายยายเหรอ ยายบอกขายยาย แต่โยนอะไรเข้าไปในรถไม่รู้ มีคนบอกไม่เล่นอีกแล้วนะ
おそまえタピオカ
อืม
成仏してね。やば。
เอาเอา
な、なにこれ。
เอาเฮ้ย อันนี้น่ากลัว
おそまえタピオ
เออ อันนี้น่ากลัว ไข่มุกทะลุออกจากปากจากตาจากหูจากจมูกใช่ไหม
カ
จากจมูกไหมเนี่ย
成仏してね。やば。な、なにこれ。
โอเค มาหมด โอ้ my โอเค อันนี้น่ากลัวนี่ครับวันนี้ทำไมคลิปญี่ปุ่นมาเยอะจัง แล้วอีหยังเดสกะ โอเค อ่าฮะ ลักหมาไปแดก เออ แล้วรอด
What you just saw was recorded on a home C C T V system, a creature rushing into the garden and grabbing the family dog before disappearing into the dark.
เอ อ
In another home, a living room camera captures a dog and cat on the sofa.
มันมีคนทำคอนเทนต์แนวนี้กับ เอ ไอ ด้วยเหรอ เออ
When the door suddenly slams open and an unseen force shoves the entire sofa across the floor. And this last clip comes from a different house entirely.
อืม ตัวอะไรวะเนี่ย เอา
A strange, armless creature waddles into the garden, startling the dog, before quickly running back out of the yard.
โอเคโอเค
Three encounters no one can explain. If this happened where you live, what would you do?
โอเค มัน เอ ไอ ตั้งแต่คลิปนี่ครับ แล้ว เอ ไอ ตั้งแต่เสียงคนพากย์ ทั้งคลิปนี่คือ เอ ไอ หมดเลยอ่ะ ใช่ไหม คิดเหมือนผมไหม
やめなよ、はるか。
大丈夫だって。
อืม
ほら、
ไม่เป็นไร
何、はるか、嘘。
เออเมนิกิน
やだ。はるか、返事してよ、はるか。
ที่ญี่ปุ่นก็อาจจะมีความเชื่อคล้ายๆบ้านเรานะ ที่แบบว่าไปเตะศาลไปนู่นนี่นั่นนี่ครับ แล้วก็ทำให้เราเจอดีเหมือนคลิปแรกอะ เขาไปรบกวนศาลแล้วจู่ๆคอเขาก็ยาว แต่มันเป็น เอ ไอ
ข้างในมืดมากเลยอะถ่ายไว้ดิจะได้มีหลักฐานพานี้นั่งอยู่ตรงนี้
เอา ตอนแรกผมนึกว่าของญี่ปุ่น
แต่เมื่อไหร่วะน่าจะร้อยปีได้มั้งหน้าดูนิ่มเกินไปอ่ะอย่าพูดดิคนลุก
เฮ้ยเห็นไหมมันขยับไปไปไปรีบออกเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่เอาแล้ว
เดี๋ยว ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ข้างในมืดมากเลยอะถ่ายไว้ดิจะได้มีหลักฐานพานี้นั่งอยู่ตรงนี้
เออไม่เห็น เดี๋ยว อ่าจองดูก่อน
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่าจะร้อยปีได้มั้งหน้าดูนิ่มเกินไปอ่ะอย่าพูดดิคนลุก
เฮ้ยเห็นไหมมันขยับไปไปไปรีบออกเดี๋ยวเดี๋ยวกล้อง
มันขยับตรงไหนวะ <laughs> ไม่ได้ขยับ เอฟเฟกต์กล้องเฉยๆ
今日はまったり雑談しようって思ってます。後ろ。え、何？え、あれ？
อืมเอียง
<laughs> なんもないじゃん。びっくりした。
เฮ้ยเอ้ย <laughs> โดนจนได้ ไอเลยกู นึกว่าจะไม่โดน แม่งโดนจนได้ อ๋อ มีคนเอารูปมาทำ เอ ไอ เอ้าไม่ เออเออเออ แบบนี้ก็มี แบบนี้ก็มี โอเค อาจจะไม่ได้ยินเพลงนะ ผมอาจจะตัดเพลงออก อืมอืมทำไมดูรู้สึกโมโห อ่านไม่ทัน บอกให้มาพักเลย อ๋อ ต้องยิ้มตลอดเวลา อ่า ไปหัดยิ้ม อืม อ่า แม่งง สิบสองปีต่อมา โอเค เหมือนจะไปสมัครงาน อ๋อ เป็นตัวประกอบ อ๋อ อ๋อ แล้วก็ยิ้มเลย โอเค ผมเพิ่งรู้ที่มาว่ามันเป็นแบบนี้นี่ครับ เธอไปสมัครเป็นเหมือนคนดูในรายการทีวีโชว์ แล้วก็ยิ้มให้กล้องโดยที่ ปวดคอเว้ย โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้า บาย สวัสดีครับ เย้
These flowers for you Baby, these flowers for you, red and pink and